วันแม่
ถ้าให้แม่ต่างๆแนะนำตัว
หอมหวานอร่อย ใครๆก็ต้องซื้อฉันไปฝากคนอื่น ฉันคือแม่กิมไลท์
หอมหวานอร่อย ใครๆก็ต้องซื้อฉันไปฝากคนอื่น ฉันคือแม่กิมลัง
พอวันอร่อยใครๆต้องซื้อฉันไปฝากฉันคือแม่กิมลุย
ใครๆก็ต่างพูดถึงฉันแม่
ทำไม อ๋อ
อ้าวมาวันนี้โจทย์คืออะไร นี่เข้ารายการแบบวัยรุ่นไง เราไม่ต้องสวัสดีไง
ยิ่งพูดยิ่งแก่
พี่น้องป.สี่สวัสดีค่ะ และนี่คือไมค์ทองขำ
อะไรนะ
นี่เดือนสิงหาคมแน่นอนว่าอีกหนึ่งโจทย์ที่มาทุกปี
ถ้าสิงหาคมแล้วไม่ทำมันเนี้ยมันก็จะแปลกๆ
เออใช่อ่ะนั่นก็คือวันแม่ คืออะไรวะอันนี้
โจทย์ของวันนี้ก็คือเกี่ยวกับวันแม่
ใช่เกี่ยวกับแม่
อ่าเกี่ยวกับแม่เจ๊อิ๋วของเรานั่นเอง
ก็ไม่ได้เจาะจงแค่เจ๊อิ๋วก็แม่ใครก็ได้
แม่ทั่วไป
แม่เราไม่ได้ชื่อเจ๊อิ๋วด้วยซ้ำ
แล้วกูโดนเรียกเจ๊อิ๋วอีกแล้ว วันนั้นอ่ะและแน่นอนว่ารายการจะเริ่มไม่ได้นะคะถ้าเราไม่มีกรรมการและนี่คือกรรมการของเราโอมไออลัน พี่น้องสามอ
อ่า
วันนี้มีคนใหม่เพิ่งเข้ามาทำงาน
อลันเป็นมือตัดต่อวิดีโอของเราเหมือนกันแต่ว่าเป็นอีกอีกแผนกหนึ่ง
อีกขาหนึ่ง
อ่าพูดอะไรถึงแฟนคลับพี่น้องป .สี่ หน่อย
ผมไม่เคยดูพี่น้องป .สี่ เลย
อ่ะโอเคและไมค์ทองขำวันแม่หัวข้อแรกก็คือ
แม่ไม่หรือใช่
พอไหม
อันนี้อันนี้ยังไม่ยากเท่าไหร่
ไม่ยากไม่ยาก
เดี๋ยวผมท้าคุณอันที่สามอันที่สี่แม่งยากชิบหาย
อ่ะโอเคถ้าพร้อมแล้วเริ่มใน
สามสองหนึ่ง
ตีหมาไม่ตีกูใช่
ด่าว่าทำไมอ้วนจัง ก็ใช่นี่หว่า
ลื่นล้มหน้าบ้านแม่ตกใจไม่แม่ขำใช่
ส่งงานวิชาการงานฝีมือเราไม่ฝีมือแม่ใช่
ด่าลูกไม่ด่าผัวใช่
เรียกพ่อว่าที่รักไม่เรียกพ่อว่าเฮ้ย ใช่
ด่าลูกว่าอ้วนจังใช่ตื่นเช้ามาทำข้าวขาหมูก็ใช่เหมือนกัน
ส่งลูกไปโรงเรียนวันแรกลูกร้องไห้ไม่แม่ร้องไห้ใช่
เราออกไปข้างนอกไปเลยลูกไปสนุกให้เต็มที่ไม่น้อยใจใช่ กูทุกที่
ดูไม่ปลดหนี้ดูเพราะอยากฟังเพลงไม่ดูเพราะอยากร้องไห้ใช่
รักพ่อไม่รักพระเอกช่องสามใช่
เล่นเกมไม่เล่นหวยใช่
ด่านายกไม่ด่าพ่อใช่ ไปทางป้านี่แหละ
บังคับเรียนไม่บังคับกินผลไม้ใช่
เจ๊หมีไม่เจ๊อิ๋วใช่
ไหนบอกแม่ของทุกคนไง
คิดไม่ออก
ไม้กวาดไม่ไม้ฝาดใช่
ก๊อปรูปสวัสดีวันจันทร์มาส่งไม่สร้างรูปสวัสดีวันจันทร์ด้วยตัวเองใช่
สีฟ้าไม่สีเขียวใช่
ถามว่าอนาคตจะทำงานอะไรไม่ถามว่ามีแฟนยังใช่
แม่คอยดูเราตอนทำงานบ้านไม่ตอนเล่นเกมใช่
แม่ยกไม่แม่ใช่
หาของทุกอย่างเจอใช่หาแว่นบนหัวตัวเองเจอไม่
บ่นลูกติดเกมไม่ตัวเองติดเกมใช่
เวลาไปออกงานกำลังใจไม่กำกับใช่
เดี๋ยวฟ้าก็โทรมาด่ามึง
คนเดียวมาไม่เกี่ยว ดูไม่หมดนี่ดูเพื่อความบันเทิงไม่ดูเพื่อเปรียบเทียบเรากับคนแข่งใช่
สอนเก่งไม่เถียงเก่งใช่
กราบแม่ที่โรงเรียนในวันแม่แม่ร้องไห้ไม่แม่ขำใช่
เรียนหมอไม่เก่งกว่าหมอใช่ มาแน่ หมายถึงแม่กู
สายตรงแน่
แต่เล็กจนโตโอ้แม่ถนอมไม่แต่เล็กจนโตโอ้แม่เล่นหวยใช่ สี่สามสองหนึ่งหมดเวลา
ก็ถ้าให้คะแนนว่าม้าจะโทรหาใครที่สุด
อืมก็ได้เจปาล์ม
ไม่ได้หมายถึงม้าหมายถึงคนทั่วไป
อ่า
แบบตัวแม่ตัวมัมอะไรแบบนี้เราก็นับหมด
อ่าอ่า อ่า วันแม่กิจกรรมวันแม่ที่โรงเรียนที่จำได้มีบ้างไหมก็อย่างเงี้ยไม่ได้อยู่กับม้าตอนที่มต้นอะไรเงี้ยที่โรงเรียนมีจัดกิจกรรมวันแม่บ้างไหม
อืม อืม
ก็ไม่เป็นไรเดี๋ยวรอ <laughs> รอปีหน้าเดี๋ยวเดี๋ยวจัดให้แล้วกันแล้วจะได้เอามาเล่าได้
จำไม่ได้เลยว่ะไม่รู้ว่ากิ๋มไปไหมหรือ
อ๋อเห
รอ
หรือ
รอ
กิมไหม
อี
ไม่แล้วเราวินเราวินไปอีกไหม
ไหม เอ
<laughs> วันแม่
อไม่ไม่ไอวินไปแค่ตอนมีปัญหา
อ่ะพอไหม
พร้อม
โอเคและคนที่ได้ไปก่อนหนึ่งคำในหัวข้อแม่ไม่หรือใช่ก็คือ
หมู บ่นว่าอ้วนใช่ทำข้าวขาหมูให้กินใช่ของก้อย
โอเค
ด่าลูกว่าอ้วนจังใช่ตื่นเช้ามาทำข้าวขาหมูก็ใช่เหมือนกัน
แม่ทุกคนเป็นแบบนี้
อืมแม่ทุกคนเป็นแบบนี้
อินไซต์อินไซต์
อืม
โอเคและก็ได้ไปก่อนหนึ่งคะแน
โอเค
น ไมค์ทองขำแม่หัวข้อที่สองก็คือ
ถ้าให้แม่ต่างๆแนะนำตัว
แม่ต่างๆคือแม่อะไร
เช่น
ฉันน่ะดูดเก่งมากเลย ฉันคือแม่เหล็ก
อ่าโอเคโอเค
อ๋อ โอเคโอเคโอเค
คุณมั่นใจไหมอันนี้
ตอนแรกอันแรกก็มั่นใจสุดเลย มันเล่นเมื่อกี้ผมไม่มั่นใจ
โอเค
อ่ะโอเคถ้าพร้อมแล้วเริ่มในสามสองหนึ่ง
สามสองหนึ่ง
ฉันน่ะสอดเก่งมากเลยเพราะฉันน่ะแม่สอด อำเภอแม่สอด
แม่กลอง
ขบจบกบฉันคือแม่กบ
ฉันคือแม่ที่ขาวใสตั้งแต่หัวยันเท้าฉันคือแม่ชี
แกน่ะเหรอที่จะมาเป็นลูกสะใภ้ฉันฉันคือแม่ยาย
ฉันคือแม่ที่พี่เบิร์ดยังก็ต้องเอาไปแต่งเพลงฉันคือแม่พริกขี้หนู
ไม่ต้องมาดีกับฉันหรอกฉันคือแม่โป้ง
หอมหวานอร่อยใครๆก็ต้องซื้อฉันไปฝากคนอื่นฉันคือแม่กิมไลท์
หอมหวานอร่อยใครๆก็ต้องซื้อฉันไปฝากคนอื่นฉันคือแม่กิมลัง
หอมหวานอร่อยใครๆต้องซื้อฉันไปฝากฉันคือแม่กิมลุย
ใครๆก็ต่างพูดถึงฉันแม่
หวานหอมอร่อยใครๆก็ต้องอยากกินฉันฉันคือแม่ประนอม
แม่
ถ้าจะด่าใครก็ต้องคิดถึงฉันเสมอฉันคือแม่ไอ
เดินไปยักหัวทุกย่างก้าวกระพือปีกด้วยความเสียงามฉันคือแม่ไก่
ในบรรดาแม่ไม่มีใครยากเท่าฉันแล้วหรอกฉันคือแม่เกิร์ล
ใช่มาดู
ที่คาดผมสวยเด่นเป็นสง่าทาปากแดงแจ๊ดในมือถือบุหรี่ไฟฟ้าใส่ชุดนอนแบรนด์เนมฉันคือแม่น้องออนิว
ไม่มีแม่คนไหนเพ้อเจ้อได้เท่าฉันแล้วฉันคือแม่น้องไนท์
เย็นแม่กูกูกำลังจะออกไปเล่นเลย แม่หนักอะลุกออกไปหน่อยฉันโดนแม่ทับ
ห้า สี่
สามสองหนึ่ง
หมดเวลา
เย้
ฉันคือแม่
อะไร
ไปแค่โฆษณาสักอันดีกว่ากูว่าวันเนี้ยบอกสิ่งที่ตกใจ ของวันแม่เกี่ยวกับปอยคือตอนประมาณปสามปสี่อ่ะปอยซื้อพวงมาลัยวันแม่ที่เป็นสบู่อ่ะ
ไม่โรงเรียนเขาให้มา
อ๋อโรงเรียนเขาให้เออแล้วก็เอากลับบ้านมาให้ม้ามันก็น่ารักมันก็เป็นพวงมาลัยสองข้างแล้วก็เป็นสบู่เป็นดอกมะลิอะไรเงี้ยม้าเขาก็เลยไปแขวนในรถตอนนั้นเก้าขวบตอนนี้สามสิบ
เออ ประถม
สบู่นั้นยังแขวนอยู่ในรถอยู่เลย
ใช่เหรอ
เฮ้ย
ใช่
<laughs> ลองกลับไปดูที่มันแบบ
ก็คืออันนั้น
ใช่ที่มันแบบไม่เหลือแล้วอ่ะอันนั้นแหละ
เออ
หรอ
โอเคพร้อมไหม
พร้อม
และคนที่ได้ไป และคนที่ได้ไปหนึ่งค่ะทำไมวันนี้พูดติดขัดจังวะก็พูดสิ
เอาไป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 
ให้เจ๊บางพูดดิให้เจ๊บางพูด
พูดว่าอะไรพูดว่าอะไร
และคนที่ได้ไปก่อนหนึ่งขำในโจทย์ถ้าแม่ต่างๆแนะนำตัวได้เด็ก
ได้แก
ได้แก่
เฮ้ยไม่พูดไม่พูดผิดนะ
ได้ได้
อีกรอบอีกรอบ
ได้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 
เอาอันนี้อันนี้แหละ
ได้แก
มุก ฉันคือแม่ไก่ของพี่ปา
อ่า
ตลก
เดินไปยักหัวทุกย่างก้าวกระพือปีกด้วยความเสียงามฉันคือแม่ไก่
และคนที่ได้ไปหนึ่งคะแนนในหัวข้อนี้คือคือปอย ครึ่งทางแล้ว
อันนี้เมื่อกี้คือ basic อ่า
เมื่อกี้
อ่านี่คราวนี้มาขั้น advance
อ่ายากละอ่าโอเคเริ่มละ
โอเค
และไมค์ทองขำแม่หัวข้อที่สามก็คือ
ถ้าเราพกแม่มาที่ทำงาน
ไอ้ข้ออย่างนี้มันจะเข้าทางสองอันนี้มากเออมันจะเป็นแนว acting
โอเคถ้าพร้อมแล้วเริ่มในสามสองหนึ่งไป
สามสองหนึ่ง
อืมถึงที่ทำงานแล้ว เดี๋ยวเขียนหน่อยดีกว่าว่าวันนี้ต้องทำอะไรบ้างเขียนอะไรอ่ะ โอ้โหลายมือหรือลายตีน
เธอหาแม็กอยู่ใช่ไหม นี่จ้ะเธอหาปากกาอยู่ใช่ไหมนี่จ้ะเธอหาไฟล์งานอยู่ใช่ไหมอยู่ในโฟลเดอร์นี้จ้ะเข้าไปตรงนี้จ้ะฉันหาทุกอย่างเจอหมดเลยจ้ะ ใช่แล้วจ้ะ
เอาแล้วก็ไม่บอกแว่นแม่ไปไหน
เอาอเมริกาโน่เย็นแก้วหนึ่งค่ะอ๋อร้อยยี่สิบเหรอคะ
ร้อยยี่สิบโอ้โห มึงใช้เงินแบบเนี้ยมึงตาย เงินเดือนเจ็ดหมื่นมันก็ไม่เหลือหรอกใช้อย่างเงี้ยมึงตายแน่ คุณเล่นดีวะ
สายอีโวไว้
หัวหน้าคะหัวหน้าจะเอางานหนูไปให้คนอื่นทำไม่ได้นะคะผมตัดสินใจแล้วงานของเราต้องดำเนินต่อไปผมจะเอางานคุณไปให้คนอื่นทำไม่เป็นไรลูก อีอ้วน มึงเอางานลูกกูเนี่ยที่ทำทั้งคืนให้คนอื่นทำได้ยังไง ฉันไม่ยอมนะทำอย่างนี้ได้ยังไงนางนี่ใครแม่หนูเองค่ะจำหน้าฉันไว้ให้ดีเลยนะฉันเป็นแม่ของเขาและฉันดูเขามาตลอดตั้งแต่เด็กยันโตอ่ะคุณรู้ไหมว่าต้องเสียเงินเท่าไหร่เงินเดือนคุณที่ให้เนี่ยให้ทำงานงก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 
เรื่องสั้นเรื่องถึง
ชนะ ชนะไปเลยบทมึงมีสามคนแล้วมึงรู้ตัวไหม
หัวหน้าคะกาแฟมาเสิร์ฟ
มึงเป็นอเวนเจอร์คุยบ้าอะไรอยู่คนเดียว คุณคุณยามคุณยาม ในออฟฟิศมีคนบ้าค่ะคุยคนเดียว เนี่ยค่ะ
กาแฟมาเสิร์ฟแล้วค่ะ
แม่เดี๋ยวแม่นั่งแถวนี้นะเดี๋ยวนั่งกับเพื่อนเพื่อนหนูเนี่ยนั่งตรงนี้แหละอ๋อจ้ะจ้ะจ้ะ หืมตีนใครเหม็นมากเลย ว้าว แม่ชอบพูดดังๆอ่ะ
อ่ะอ่ะวันนี้แม่อยู่ออฟฟิศพวกหนูอยากกินอะไรบอกมาเดี๋ยวแม่ลงไปซื้อให้มาหนูเอาอะไร หืมโอ้หนูนี่ ช่วงนี้อ้วนขึ้นปะเนี่ยกินจริงๆเหรอไอเนี้ยอ่ะอ่ะอ่ะเอาข้าวขาหมูนะเอาหนังไหมหนังอร่อยร้านนี้หนังอร่อยอ่าเอาหนังไข่ไหมอ่าเอาเนื้อเนื้อเนื้อหนังไข่นะโอเคใส่ให้หมดเลยโอเคอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแม่ลงไปซื้อก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแม่มานะ
ลูกหกโมงแล้วนะ
ยังไม่เสร็จเลยขอทำก่อน
แต่นี่มันหกโมงแล้วนะลูกกลับบ้านกันเถอะ
ไม่ได้ยังไม่เสร็จเหลือเยอะ
ลูก ไมค์ทองขำจะมาแล้วเอ้ย ไมค์ทอง โอ้ยโอเคกลับกลับมากลับมา
เล่นคนเดียวเล่นคนเดียว
โอเค
อย่าไปเล่นกับคนอื่น
ลูกจ๋าหกโมงแล้วนะลูกกลับได้ยังแม่อย่าพึ่งงานเยอะมากเลยอะลูกกลับเหอะมันหกโมงแล้วเดี๋ยวมันไม่ทันนะลูกอย่าพึ่งแม่แม่กลับไปก่อนเลยถ้าแม่อยากกลับอะ ลูกแต่แม่ต้องรีบกลับนะ
จะถึงแล้วบอย จะถึงไมค์ทองคำแล้ว
ไปไปเรือไปเรือ
เขียนบทไว้หน่อย กาแฟได้แล้วกัน
หัวหน้าคะนี่แม่หนูค่ะฮ่าฮ่า
สั้นๆแต่อิมแพค
ห้า
สี่สามสองหนึ่ง
หนึ่งหมดเวลา
นับนำไอกันไปหมด
และคนที่ได้ไปอีกหนึ่งคำในหัวข้อถ้าเราพกแม่มาที่ทำงานก็คือ
โอ้ ละครเวทีแม่ด่าเจ้านาย
หัวหน้าคะหัวหน้าจะเอางานหนูไปให้คนอื่นทำไม่ได้นะคะผมตัดสินใจแล้วงานของเราต้องดำเนินต่อไปผมจะเอางานคุณไปให้คนอื่นทำไม่เป็นไรลูก อีอ้วน มึงเอางานลูกกูเนี่ยที่ทำทั้งคืนให้คนอื่นทำได้ยังไง ฉันไม่ยอมนะทำอย่างนี้ได้ยังไงนางนี่ใครแม่หนูเองค่ะจำหน้าฉันไว้ให้ดีเลยนะฉันเป็นแม่ของเขาและฉันดูเขามาตลอดตั้งแต่เด็กยันโตอ่ะคุณรู้ไหมว่าต้องเสียเงินเท่าไหร่เงินเดือนคุณที่ให้เนี่ยให้ทำงานงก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 ง
เรื่องสั้นเรื่องหนึ่ง ว่าจะได้
ได้กันเรา
แล้วไอ้ตั้งชื่อมุกว่าละครเวที อ่ะโอเคแปลว่าปอยได้ไปสองคำแล้ว ถ้าปอยได้อีกหนึ่งคือปอยชนะ
แล้วจิ๋วจิ๋วนี่เคยได้ชนะยังสักสักรอบ
โชว์ดิ โชว์ดิขอสักห้ามุก
หลัง หลังกล้องอาจจะไม่รู้ว่าหลายๆข้อกรรมการบอก กรรมการบอกโพยเจ๊ปามมีหน้าไป
อ่ะเรามาจบวันแม่ปีนี้ด้วยหัวข้อสุดท้ายก็คือ
เมื่อปล่อยแม่ไว้กับเทคโนโลยี
ถ้าพร้อมแล้วเริ่มใน
สามสองหนึ่งไป
เฮ้ยปอยทำไมม้าโหลดคลิปไม่ได้อะอ๋อเครื่องม้าต่อ Wi-Fi กับห้างอยู่อะต้องปิด Wi-Fi ก่อน Wi-Fi คืออะไร Wi-Fi มันก็เออเป็นสัญญาณที่ปล่อยมาจากห้างอะม้าถ้าม้าปิด Wi-Fi มันจะใช้ cellular ใช้ สี่จี แทน สี่จี คืออะไร
อ๋อเดี๋ยวนี้ เอ็ม เค มันมันสั่งกับจอนี้ได้เลยเหรอหนูอ๋อเหรออ๋ออ๋อ เอาเอาเป็ดย่างหนึ่งค่ะ
มาเดี๋ยวมายืนตรงนี้เลยเดี๋ยวถ่ายรูปให้ โอเคสวยโอเค ส่งมาเลยนะส่งมาเลยส่งมาเลยเดี๋ยวจะส่งให้เพื่อน
อุ๊ยแม่ไลน์อะไรมา ความรู้เกี่ยวกับเรื่องมะนาวไหนอ่านสิ โอ้โห โอ้โหโอ้โหโอ้โห
อุ๊ย นางต้อยไลน์มาต้องไลน์กลับซะหน่อยบอกนกว่าไม่เป็นไร เดี๋ยวหมีโอนเงินกลับไปเองส่วนเรื่องข้าวแกงเนี่ยให้ดิดดูแลจ้า ไม่เป็นไรนะเดี๋ยวเราเอาไปให้ครับเออป้อมมันฝากบอกต้อยว่าป้อมรักต้อยนะมาโทรหาเขาวะ
ฮะเดี๋ยวนี้เราสั่งข้าวผ่านทางนี้ได้เลยเหรอเอากะเพราหมูสับจานหนึ่งค่ะ
แม่อยากปิดหน้าจอเนี่ยต้องทำไงอะลูกแม่ต้องล็อกหน้าจอไงโอเค
นี่แม่เห็นในมือถือนะโหลดแอปโป้มาใช่ไหม แอป X นี่คืออะไร แอป X นี่คืออะไร
ปาล์มถ่ายรูปให้ม้าหน่อย โอ้โหเดี๋ยวนี้แก่มากเลยอะ
แก่นะ
โอ้โหแก่มากแก่
โอ้ย
แก่มาก
ถ้าซูมขนาดนี้มัน เดี๋ยว น้ำลายไหล
ซูมเกิน
แม่เห็นลูกเข้าเว็บพรหับอะไรเนี่ยมันเกี่ยวกับขอพรหรือเปล่าแม่ก็อยากขอหวยมั้ง
นี่คือ Chat จี พี ที เหรออ่ะแล้วแล้วมันไว้ทำอะไรอ๋อมันทำอะไรก็ได้เลยเหรออ๋อเราเราก็แค่ถามลงไปว่ามันคืออะไรใช่ไหมหวยงวดนี้ออกเลขอะไร
วันเสาร์อาทิตย์คุณมานั่งสมาธิอย่างนี้ก็ดีนะ ปิดไง ปิดไง โอเคเบาแล้ว
ฮะ แค่เราปัดขวาไปเรื่อยๆเราจะได้เจอพอคุณพ่อคนใหม่เหรอแค่ปัดขวานะโอเค มั่วไปหมดแล้วมันไม่ใช่ปัดขวามันไม่ต้องทำอย่างนี้นี่มันออกเบน
สี่ สามสอง
สองหนึ่ง
หมดเวลา
ก็อ่ะ
ก็
บอกลาหน่อยบอกลา ส่งท้ายหน่อย
เดี๋ยวผมไปคิดเกมใหม่ก็
สิบหก สิบเจ็ด อี พี ที่ผ่านมาก็ขอขอบคุณน้องๆทุกคนที่
ส่งกำลังใจ
ส่งกำลังใจมาให้พวกเรามาโดยตลอดนะครับ วันนี้ผลแพ้ชนะไม่ใช่เรื่องสำคัญแล้วครับ
ช่องเราโดนปิดครับด้วยพวกเราเองครับ
โอเคและคนที่ได้ไปอีกหนึ่งคำในหัวข้อเมื่อปล่อยแม่ไว้กับเทคโนโลยีก็คือ
มุก เอฟ เอ็กซ์ ของกา
โอเคโอเค
นี่แม่เห็นในมือถือนะโหลดแอปโป้มาใช่ไหม แอป X นี่คืออะไร แอป X นี่คืออะไร
แปลว่าวันนี้เสมออีกครั้งคือบอยกับกอ
โอเค
จีหัวจีหัว
โอเค